พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจบข่าวคณิษฐาลือศาสตร์บรรณาธิการข่าวคณิษฐายิ้มดีและพิญญรุ่งสมัยอ่าน
นี่นี่เธอ รู้ยัง ตอนนี้สถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้วนะ ฮะ อะไรนะ ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ เรดิโอ ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ AM Stereo Multiplex ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์และทางแพลตฟอร์มต่างๆทั้งเว็บไซต์ YouTube Facebook Live และแอปพลิเคชัน ไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่สถานีเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะน้อมนำเอาศาสตร์ของแผ่นดินสู่การปฏิบัติและพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวจากมก.เชียงใหม่ ดำเนินรายการโดยภานุเมธตันรักษาครับ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวจากมก.เชียงใหม่แลงวันนี้ครับอยู่กับผมพนุเมธตันรักษาทุกช่องทางของการสื่อสารของสถานีมก.นะครับไม่ว่าจะเป็นทางคลื่นทางแพลตฟอร์ม YouTube Facebook นะครับหรือว่าเว็บไซต์นะครับฟังกันสดๆได้หรือฟังย้อนหลังกันได้ตัวนะครับ สถานีเพื่อ การเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะครับน้อมนำศาสตร์แห่งแผ่นดินศาสตร์แห่งพระราชาไปสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืนเป็นภูมิคุ้มกันของชีวิตไปพร้อมๆกันนะครับเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับ รับฟังรับรู้ ติดตามอย่างมีสติครับที่นี่ที่เดียวครับที่สื่อสารกับคุณผู้ฟังด้วยข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงนะครับ และก็เป็นกลางภายใต้แนวทางการนำเสนอข่าวสารที่ถูกต้องให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้และรู้ทันนะครับ ข่าวสารบ้านเมืองข่าวสารรอบหัวล้านนานี่เนาะ ก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับ ติดตามกันไปเพื่อเอาไปเป็นข้อมูลในการ อาจจะเนี่ยอย่างจะได้ถูกลักถูกการนะครับ ก็ว่ากันไปครับบรรยากาศหลายเรื่องหลายอย่างนะครับสำคัญที่สุดก็ต้องมีสตินะครับปิกมาอยู่ที่ตัวเก่านะครับว่าเรามีหน้าที่อะไรอย่างนะครับต้อง ทำหน้าที่ตัวเก่าให้ดีที่สุดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการดำรงชีวิตภายใต้หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้สำคัญมากนะครับ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนครับเราต้องช่วยเหลือตัวเก่าก่อนจะไปรอให้คนอื่นมาช่วยนั้นบ่ถูกนะครับมันก็ เป็นไปตามวาระเป็นไปตามกลไกของสังคมเนาะ อย่างที่เกินตัวหรือว่าอย่างที่มันต้องการสนับสนุนช่วยเหลืออันนี้ก็ว่ากันไป แต่อย่างที่เราทำได้ เราก็เดินหน้าไปนะครับตามพันธกิจของเราหน้าที่ใครหน้าที่มันนะครับสังคม บ้านเมืองจะอยู่ได้เมื่อทุกคนทำหน้าที่ของตัวเก่าให้ดีที่สุดรับผิดชอบต่อหน้าที่แล้วก็มีความเกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ มาที่รายการของเราครับ ข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการรณรงค์เรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับหรือว่างดเหล้าถ้าเราคุ้นๆเนาะ ก็มีกิจกรรมดีๆ จากเครือข่ายองค์กรงดเหล้า นะครับของทางภาคเหนือเฮา โดยไปฟังคุณพี่กัญญนันท์ตาทิพย์นะครับจาก เครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคเหนือตอนบนนะครับหรือว่าสคลภาคเหนือตอนบนเนี่ย เปิ้นก็ได้มีการรณรงค์มาต่อเนื่อง แล้วก็บอกว่า ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือ จาก พี่น้องชาวบ้านพี่น้องประชาชนกลุ่มเยาวชนเป็นอย่างดี แม้ว่ากระแสการชอบดื่ม ยังคงมีนักนะครับ ก็เป็นการทำงานที่ยากพอสมควรที่จะให้คนสนใจกับเรื่องของสุขภาพแต่ถ้าหากเราบ่หยุดที่จะทำบ่หยุดที่จะช่วยกันรณรงค์เพื่อสุขภาพนะครับ มันก็เป็นความเสี่ยงเนาะมันเป็นอย่างที่ไม่ใช่เรื่องแค่ตัวเก่าเนาะไม่ใช่แค่เรื่องปัจเจกคนที่ว่า ฉันชอบดื่มฉันชอบอย่างอี้มันเกี่ยวอันอย่างก็ไขนะบางคนอาจจะมีคำถามนี้อยู่ในใจ แต่เวลามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตัวท่านเองเนาะมันมีผลกระทบ เช่นมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น มันก็จะมีความเสียหายแวดล้อมที่นอกเหนือจากเฮาและคู่กรณีแล้วจะมีทรัพย์สิน บ่ว่าจะเป็นของคู่กรณีหรือว่าส่วนราชการเช่นอย่างที่ มีอุบัติเหตุเมาแล้วครับไปจนเสาไฟฟ้าล้ม ไปเสาไฟฟ้าล้มไปใส่บ้านเรือนใส่สถานที่อื่นมีความเสียหายต่อพ่วงขึ้นมามันก็เป็นความเสียหายไปหมดนะครับอย่างนี้เป็นต้นเนาะมันเป็นคดีอย่างกันขึ้นมาเพราะนั้นเนี่ย มัน มันหยุดบ่ได้กับรถนะเพิ่นว่านะรถไปเรียนกำน้อยเดี๋ยวมันก็หยุด ถ้าเราไปฟังคำสอนของศาสนาบ่ว่าศาสนาใดเนาะเปิดกันให้เราชั่งใจอะครับชั่งใจประมาณว่าเอ่ออยู่ที่ตัวเราอะจะยึดมั่นถือมั่นหรือจะทำหรือบ่ทำเอ่อจะเลิกไม่เลิกเนาะจะตัดสินใจไปต่อหรือพอแค่นี้ หรืออะไรอย่างก็ตามครับมันอยู่ที่การตัดสินใจของตัวของบุคคลตัวเอง โดยมีภาวะแวดล้อมเป็นปัจจัยเสริมในการตัดสินใจเช่นอาจจะมีครอบครัวมีลูกมีเต้า นะครับ ที่จะเป็นแรงผลักดันเนี่ยให้ คุณพ่อคุณแม่เลิกหรือนะครับสภาพของความเป็นอยู่หรืออะไรอย่างก็ตามนะครับมีแรงบันดาลใจอะไรอย่างสักอย่าง อันนี้ก็เป็นเรื่องนึงนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อเรายังทำหน้าที่กันอยู่ก็ก็ทำกันต่อไปเนาะภายใต้บริบทหรือว่าปัจจัยที่มันอาจจะยุ่งยากหรือว่าท้าทาย แต่ถ้าเราบ่หยุดมันก็สามารถจะบรรลุผลสำเร็จได้วันหนึ่งเช่นฝนตก เม็ดสองเม็ดเนี่ยมันก็เนี้ยให้น้ำบ่ท่วมมันก็แต่ถ้าหลายๆเม็ดรวมกันมันก็เนี้ยให้เกิดมวลน้ำมหาศาลไปกันที่การรับมือกับไฟป่าหมอกควันเนาะ พี เอ็ม สองจุดห้า ท่านสมคิดปัญญาดี ศาสตราจารย์ชาสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่เล่าให้ฟังว่าสถานการณ์เริ่มมาละนะครับตั้งแต่เดือนมกราคมตลอดทั้งเดือนเลยนะครับแต่ว่าดูแล้วเทียบกับปีก่อนนั้นปีก่อนแย่กว่านะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับปลายเดือนกุมภามีนานี่เอาละเริ่มจะมีผลกระทบแล้วก็อากาศเริ่มร้อนขึ้นนี่นะครับก็น่าเป็นห่วงเดี๋ยวไปติดตามจากท่านหัวหน้าสมคิดปัญญาดีกันเลยครับ
ครับสถานการณ์ฝุ่น ในภาพรวมของจังหวัดเชียงใหม่นะครับช่วงนี้ตั้งแต่เดือนมกราเป็นต้นมานะครับเรามีจุดความร้อน เกิดขึ้นจำนวนสามสิบแปดจุดนะครับ
ค่ะ
ก็สถานการณ์ก็อยู่ในช่วง เขาเรียกว่ามีการจุดไฟในพื้นที่เกษตรประปรายนะครับก็เริ่มต้นประมาณวันละจุดบางวันก็ไม่มีนะครับ
อืม ค่ะ
กระจายอยู่กับทุกพื้นที่ของทุกอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ครับเปรียบเทียบกันกับในปีที่ผ่านมาเนี่ย ปีนี้มีสามสิบแปดจุดปีที่แล้วมีสี่สิบเอ็ดจุดก็น้อยกว่าปีที่ผ่านมา เป็นแนวโน้มที่ดีครับที่ในเดือนมกรานี้เราก็จะมีอากาศที่ดีตลอดทั้งเดือนซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เองนะครับก็มีมาตรการที่จะคุมในอากาศนะครับให้มีสภาพอากาศที่ดีจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับซึ่งคาดว่าน่าจะ ทำให้นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้คนที่มาจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยได้รับอากาศที่ดีตลอดทั้งปี จนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับอย่างไรก็ตามในในห้วงของเดือนมีนาเนี่ยซึ่งก็จะเป็นช่วงที่มีอากาศแห้งและก็มีลมน้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คงจะมีการควบคุมและลาดตระเวนเฝ้าระวังนะครับการจุดไฟใช้ไฟของพี่น้องประชาชนต่อไปและก็ใน ส่วนมากนะครับในพื้นที่ที่เกิดขึ้นนะครับก็ยังอยู่ในเขตป่าสงวนและก็ป่าอนุรักษ์เป็นส่วนมากอยู่ครับในช่วงสถานการณ์ช่วงนี้และตอนเช้านะครับมีอากาศเย็นก็มีฟ้าหลัวนะครับเป็นเทาๆบ้างนิดหน่อยนะครับแต่วันนี้จุดความร้อนในจังหวัดเชียงใหม่ไม่มีจุดความร้อนนะครับแต่ว่า
อืม ค่ะ
ดูท้องฟ้าแล้วก็ยังมีอากาศมัวๆอยู่นะครับก็คงอาจจะเป็นเขาเรียกว่าสภาวะฟ้าหลัวนะในลักษณะของอุตุนิยมวิทยาของจังหวัดเชียงใหม่นะครับอย่างไรก็ตามถ้า พ้นในช่วงเที่ยงสายๆไปอากาศก็จะดีขึ้นนะครับในส่วนระบบไฟดีนะครับที่มี พี่น้องประชาชนลงทะเบียนเข้ามาเนี่ยประมาณพันกว่าไร่นะครับแต่ว่า
ค่ะ
ส่วนมากก็จะไม่เน้นในเรื่องของการ เผาหรือว่าการบริหารจัดการเชื้อเพลิงนะครับเนื่องจากในพื้นที่เกษตรเนี่ยมีการ ควบคุมหรือว่าไถกลบไป เป็นส่วนมากแล้วนะครับจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการรณรงค์ไถกลบทุกอำเภอนะครับตอนนี้ยอดก็ประมาณ สองแสน กว่าไร่แล้วนะครับในพื้นที่เกษตรก็คงจะไม่ค่อยมีการใช้ไฟมันก็จะมี
อืม
กลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ที่อยู่ที่สูงนะครับที่มี พื้นที่เขาเรียกว่าไร่หมุนเวียนนะครับซึ่งอันนั้นก็ยัง ไม่มีการใช้ไฟแต่อย่างใดก็คงจะเป็นในช่วงของเดือนกุมภาหรือมีนานะครับซึ่งเราจะสำรวจแล้วก็ให้ลงทะเบียนในระบบไฟดี
ค่ะ
ให้มีการควบคุมนะครับการเผานะครับก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการต่อไปนะครับเรามีการจับกุมดำเนินคดีไปใน ส่วนที่อำเภอเชียงดาวนะครับได้มีการจับกุมดำเนินคดี
ค่ะ
ผู้ที่เผาเศษวัสดุกิ่งไม้ใบไม้ในพื้นที่นะครับตามข้อที่พี่น้องประชาชนชี้เบาะแสมานะครับก็ดำเนินคดีเป็นหนึ่งคดีครับที่อำเภอ
ค่ะ อ๋อ
เชียงดาวนะครับก็จับกุมผู้ต้องหาและก็ส่ง ฟ้องไปดำเนินคดีนะครับเปรียบเทียบปรับต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็น
อืม
พื้นที่ที่เราได้ดำเนินการอย่างเคร่งครัดนะครับเรื่อง
ค่ะ
การบังคับใช้กฎหมายหากพี่น้องประชาชนนะครับมีการใช้ไฟโดยไม่จำเป็นนะครับแล้วก็ไม่ได้ลงในระบบไฟดีก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับยิ่งมีผู้ แจ้งเบาะแสนะครับเป็นพี่น้องประชาชนที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับก็เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปจับกุมได้นะครับและก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับปกตินะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยในเดือนมกราคมกุมภาเราก็จะมีฝุ่นเริ่มเข้ามาเป็น สถานการณ์ที่ สูงขึ้นนะครับจนเกินค่ามาตรฐานนะครับแต่ปีนี้ใกล้จะสิ้นเดือนมกราแล้วนะครับค่าคุณภาพอากาศของจังหวัดเชียงใหม่เรายังไม่มีวันที่เกินค่ามาตรฐานแต่อย่างใดนะครับก็เป็นอากาศที่ดีมากนะครับซึ่งก็เกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือกันของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ทั้งในเมืองและนอกเมืองครับที่จะไม่
อืม
เผาเศษกิ่งไม้ใบไม้หรือขยะอะไรต่างๆเพื่อเพิ่มให้คุณภาพอากาศ เสียหายลงไปนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับในส่วนของเดือนกุมภาอีกเดือนหนึ่งเนี่ย เราก็พยายามที่จะเข้มงวดและก็ตรวจตราอยู่เสมอนะครับว่าและก็ขอความร่วมมือให้พี่น้องประชาชนงดการเผาในที่โล่งทุกชนิดนะครับโดยเฉพาะขยะอะไรต่างๆและก็มีอาสาภาคพี่น้องประชาชนนี่ช่วยเป็นหูเป็นตานะครับให้กับทางเจ้าหน้าที่พบเห็นการใช้ไฟโดยไม่จำเป็นนะครับก็แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมและดำเนินการตามกฎหมายอันนี้ก็จะช่วยให้พวกเรามีอากาศได้ดีขึ้นในภาพรวมทั้งหมดนะครับตอนนี้นะครับเราได้รับอิทธิพลจากลมใต้นะครับลมใต้เนี่ยก็จะพัดสอบเข้ามาตามร่องเขานะครับโดยเฉพาะนะครับร่องเขาที่เขาเรียกว่าทางตาม แม่น้ำปิงนะครับขึ้นมาซึ่งทางโซนใต้เนี่ยที่เป็นที่เฝ้าระวังของของทาง ระดับประเทศเลยก็นั่นก็คือเขตเหนือเขื่อนภูมิพลนะครับอำเภอลี้หรืออำเภออมก๋อยตำบลบ้านนาจังหวัดตากนะครับในอำเภอดอยเต่าแล้วก็ฮอดขึ้น มานะครับอันนั้นก็จะเป็นร่องลมตามร่องน้ำปิงพัดสอบขึ้นมาตามนั้นเลยนะครับถ้านะครับบริเวณทางโซนใต้เหล่านั้นนะครับมีการใช้ไฟแล้วครับแล้วแล้วก็เกิดไฟขึ้นนะครับก็จะส่งผลกระทบโดยตรงนะครับกับแอ่งเชียงใหม่ของเราซึ่งมันเป็นลักษณะทางภูมิประเทศเป็นลักษณะทางธรรมชาตินะครับว่าลมทางใต้สอบพัดสอบขึ้นมาเนี่ยก็จะมาตาม ร่องน้ำปิงนะครับถ้าไปถึงจอมทองก็จะปะทะกับดอยอินทนนท์ก็ไม่สามารถข้ามไปได้ก็ไหลตามผ่านลำพูนผ่านเชียงใหม่เข้ามาก็จะมาสะสมอยู่ในแอ่งเชียงใหม่ของเรานะครับเป็นซึ่งเป็นแอ่งที่ราบขนาดใหญ่แล้วมีภูเขาล้อมรอบเนี่ยในกรณีที่มี ความกดอากาศนะครับกดต่ำลงมานะครับก็จะทำให้ฝุ่นควันเหล่านั้นเนี่ยสะสมอยู่ในแอ่งเชียงใหม่แล้วก็ไม่สามารถที่จะพัดพาออกไป ที่อื่นได้นะครับนี้ก็จะเป็นแหล่งที่เฝ้าระวังสำคัญซึ่งอาจจะอยู่นอกเขตจังหวัดเชียงใหม่แต่อย่างไรก็ตามนะครับตามนโยบายของทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเองซึ่งมีพื้นที่รับผิดชอบโดยสำนักบริหารอนุรักษ์ที่สิบหกเนี่ยซึ่งครอบคลุมไปถึงจังหวัดตากแล้วก็ ของลี้นะครับนั่นคือ อุทยานนะครับ ในเขตอุทยานเนี่ยทั้งทั้งสองแห่งนะครับทางทางอมก๋อยก็จะมีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อยนะครับเป็นพื้นที่ป่าแล้วก็เขตห้ามล่าสัตว์ป่าอมก๋อย ซึ่ง บางส่วนนะครับหรือคือส่วนมากเลยก็แล้วกันนะครับมีพื้นที่อยู่ในจังหวัดตาก อ่าแต่เป็นเขตรับผิดชอบของทางสมอสิบหกอ่าไอ้ตรงนั้นนะเวลาเกิดไฟขึ้นมาเนี่ยเป็นภูเขาสูงชันนะครับเวลาแห้งมาเนี่ยโอ้จะถูกเผาไหม้เป็นจำนวนมากแล้วก็มีสัตว์ป่าโดยเฉพาะช้างป่านะครับอ่าแถวนั้นดุมากนะครับทางเจ้าหน้าที่อ่าหรือว่าเข้าไปเจอฝูงช้างเนี่ยต้องวิ่งเอาตัวรอดก่อนนะครับช้างแถวนั้นดุมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องพยายามที่จะเข้าไปควบคุมไฟในพื้นที่โดยเฉพาะอ่าก็จะมีพี่น้องประชาชนในในพื้นที่เหล่านั้นใช้ไฟในเรื่องของการหาปลาตามลำน้ำนะครับลำน้ำปิงลงไปถึง
อืม อืม
เขื่อนภูมิพลเนี่ยนะครับ
อืม
ซึ่งในช่วงฤดูแล้งนี่มักจะมีคนเข้าไปหาปลาแล้วก็ล่าสัตว์ในพื้นที่เหล่านั้นแล้วก็ใช้ไฟเกิดขึ้นวันนี้เราเตรียมความพร้อมในเรื่องของเฮลิคอปเตอร์นะครับที่จะบินเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เข้าไปดูควบคุมรวมถึงดับไฟด้วยนะครับวันนี้เองนะครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นห่วงนะครับก็ใช้เฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บินตรวจควบคุมนะครับในพื้นที่ของอำเภอกาลยาและก็อำเภอแม่แจ่มซึ่งท่านก็ไปดูสถานการณ์นะครับดูความแห้งของใบไม้ดูการใช้ไฟของพี่น้องประชาชนนะครับ
อืม ค่ะ
ก็อาจจะลงเป็นบางจุดบางพื้นที่นะครับเพื่อประชาสัมพันธ์แล้วก็สร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนของจังหวัดตากเองโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดตากก็เขาเรียกว่ากลุ่มป่านะครับตรงนั้นตรงตรงนั้นก็จะเป็นกลุ่มที่มีการประสานความร่วมมือกันโดยเฉพาะในเขตรอยต่อที่มีการลุกลามของไฟในเข้าไปในพื้นที่นะครับของจุดอุทยานแห่งชาติแม่ปิงนะครับทั้งลำปางทั้งตากทั้งลำพูนนะครับจะลุกลามเข้ามาถ้าเป็นเขาสูงชันนะครับอันนั้นเราก็มีมาตรการที่จะไปวางกำลังเจ้าหน้าที่นะครับเป็นจุดตรวจจุดสกัดนะครับในการที่จะเฝ้าระวังไม่ให้คนหาของป่าหรือเข้าป่าเนี่ยใช้ไฟในบริเวณนั้นแล้วก็เรามีการเตรียมการในเรื่องของการทำแนวกันไฟไว้นะครับในจุดเสี่ยงที่เป็นสันเขานะครับหรือเป็นร่องร่องน้ำร่องห้วยนะครับเราก็จะใช้แนวกันไฟกันไว้ก่อนนะครับโดยเฉพาะเขาเรียกว่าบริเวณทุ่งกิ๊กนะครับทุ่งกิ๊กนี่คือบริเวณพื้นที่ป่าเต็งรังผืนใหญ่ที่สุดเลยนะครับอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแม่ปิงเนี่ยปกติที่จะไหม้ทีเนี่ยปีละเป็นสองสามแสนไร่นะครับแต่เดิมเราก็คิดว่าเอ๊ะทำไมจังหวัดเชียงใหม่ถึงแม้จะไม่มีจุดความร้อนเลยแต่ก็มีค่าคุณภาพอากาศที่
ค่ะ ค่ะ
มัวหรือว่าเกินค่ามาตรฐานเนี่ย ก็สาเหตุหนึ่งครับก็เกิดมาจาก จุดกำเนิดที่อยู่นอกจังหวัดของเราแล้วก็พัดพาเข้ามาในแอ่งเชียงใหม่ของเรานี้เราก็พยายามที่จะ มองภาพภาพกว้างขึ้นนะครับนอกเหนือจากจังหวัดเราเองเราก็ไปดูในจังหวัดที่มีแหล่งกำเนิดนะครับว่าอยู่ตรงไหนที่มันส่งผลกระทบกับจังหวัดเชียงใหม่เราก็จะใช้ความร่วมมือระหว่างจังหวัดนะครับ เอ็ม โอ ยู กันแล้วก็ใช้ อัตรากำลังที่เจ้าที่วางวางแผนในการเฝ้าระวังในจุดเสี่ยงเหล่านี้ครับ
อืม
ปีนี้นะครับเป็นที่เราเตรียมกำลังโดยเฉพาะท่านแม่ทัพภาคที่สามนะครับ
ค่ะ
ท่านก็เตรียมกำลังฮอของทหารนะครับ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด
ค่ะ
standby อยู่ที่ราบที่ สิบเอ็ดนะครับก็อยู่ที่แม่ริมนะครับเป็นศูนย์บัญชาการของกองทัพภาคที่สามนะครับเรามีฮอ
อืม
ปภนะครับ เค สามสิบสอง อีกหนึ่งลำนะครับ
ค่ะ
ฮอของฝนหลวงฮอของกอ่าของฝนหลวงแล้วก็ฮอของเศษนะครับอีก
ค่ะ
หนึ่งลำนะครับฮอเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติอีกสองลำนะครับ
อืม
ฮอของและเครื่องบินของกองทัพอากาศนะครับที่คอยสนับสนุนรวมถึง ยู เอ วี ด้วยนะครับที่จะไป ตรวจสอบจุดความร้อนต่างๆนอกเหนือจากทางดาวเทียมจับไม่ได้แล้วนะครับเราก็จะบิน
ค่ะ
ยู เอ วี ของกองทัพบกหรือของกองทัพอากาศเนี่ยนะครับเพื่อที่ตรวจสอบว่ามีจุดความร้อนการใช้ไฟเกิดขึ้นที่ใดบ้างนะครับก็เราก็จะแจ้งให้เจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินนะครับเข้าไปดำเนินการณเวลานี้นะครับทางพื้นที่อุทยานเองได้ได้เตรียมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการเสือไฟนะครับ ออยู่จำนวนสิบหกสถานีนะครับกำลังกว่าพันนายนะครับรวมจิตอาสาและก็พี่น้องประชาชนอาสาอสสนะครับหมู่บ้านที่ติดเขตป่า รวมแล้วก็ประมาณหมื่นกว่าคน ในส่วนของกรมป่าไม้เองก็จะเตรียมเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่านะครับ หรือว่าเหยี่ยวไฟนะครับอีกสองร้อยนายนะครับ standby อยู่
ค่ะ อืม
รวมถึงเจ้าหน้าที่ของ หน่วยป้องกันนะครับทั้งยี่สิบห้าหน่วยป้องกันทั่วทั้งจังหวัดเชียงใหม่นะครับ standby อยู่ที่หน่วยพร้อมรับคำสั่งนะครับในการปฏิบัติการ
ค่ะ
แล้วก็มีการจัดเตรียมนะครับ ชุดทหารนะครับในการที่จะเข้าไปลาดตระเวน
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์แล้วก็ ป้องปรามนะครับในพื้นที่ ตอนนี้ทางกองกำลังทหารโดยกองทัพภาคที่สามเนี่ย ได้เตรียมไว้ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ก็สิบสองชุดปฏิบัติการนะครับซึ่งอำเภอไหนนะครับที่มีสถานการณ์ที่รุนแรงนะครับเราก็จะ ให้เจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยเข้าไปร่วมลาดตระเวนแล้วก็สอดส่องผู้ที่เข้าไปนะครับเราก็จะใช้กำลังทุกส่วนงานนะครับสำหรับตำรวจเองนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะดูแลนะครับตรวจตาในพื้นที่แล้วก็คอยรับแจ้งเหตุแล้วก็แจ้งความดำเนินคดีนะครับกับผู้ที่ฝ่าฝืนนะครับทุกสภ.นะครับการเตรียมเจ้าหน้าที่นะครับสำหรับ เข้าไปตรวจพื้นที่ ร่วมกับฝ่ายปกครองนะครับในส่วนของพี่น้องกลุ่มเปราะบางเองนะครับทางสาธารณสุขนะครับได้เตรียมพื้นที่นะครับที่จะเปิด เขาเรียกว่าคลินิก อี โอ ซี นะครับในเรื่องของ ผู้ที่ได้รับผลกระทบทางด้าน โรคทางเดินหายใจเนี่ยนะครับ
อืม
ก็หากเกิดวิกฤตการณ์ก็พร้อมที่จะเปิดเป็นคลินิกเฉพาะนะครับแล้วก็ให้อสมนะครับทุกพื้นที่นั้นได้เคาะประตูบ้าน สร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนครับว่า มีประชาสัมพันธ์ห้ามเผาในพื้นที่อย่างเด็ดขาดในช่วงวิกฤตนะครับแล้วก็ไปตรวจสุขภาพของพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบด้วยในกรณีที่มีการมีฝุ่นปกคลุมในพื้นที่ต่างๆเหล่านั้นนะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เชียงใหม่เองก็มีหกสถานีตรวจวัดนะครับที่กระจายอยู่ในจังหวัดนั่นก็คือที่อำเภอฮอดนะครับที่อำเภอแม่แจ่มนะครับที่อำเภอเมืองของเราแล้วก็ที่เชียงดาวนะครับอันนี้ก็จะเป็น สถานีตรวจวัดเฝ้าระวังนะครับของกรมควบคุมมลพิษ รวมไปถึงนะครับ สถานีตรวจวัดก็เรียกว่า low cost sensor ของทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองทางอบจ.นะครับ ก็สามารถมีติดอยู่ทุกรพสตในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ พี่น้องประชาชนสามารถที่จะ เข้าถึงข้อมูลเหล่านี้นะครับผ่านแอปพลิเคชันนะครับของทั้งไฟดีก็ดูได้นะครับของแอปอบจ.ก็ดูได้นะครับท่านสามารถจะดูคุณภาพอากาศหรือ แอร์ โฟร์ ไทยนะครับสามารถที่จะดูค่าคุณภาพอากาศได้นะครับว่าในกรณีที่ท่านจำเป็นต้องไปในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย จะได้เตรียมตัวได้ถูกนะครับหรือว่าการจะออกกำลังกายอะไรต่างๆนะครับก็สามารถดูค่าคุณภาพอากาศได้ครับตอนนี้นะครับเราได้ดำเนินการจัดทำแผนปีนี้เป็นปีแรกที่ จังหวัดเชียงใหม่ประกาศเขตควบคุมมลพิษนะครับตามคำสั่งศาลซึ่งท่านทางศาลเนี่ยให้ประกาศตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาแต่เชียงใหม่เองก็ประกาศตั้งแต่เดือนมกราเลยครับและก็ให้ทางท้องถิ่นและก็ฝ่ายปกครองเนี่ยจัดทำแผนปฏิบัติการแผนควบคุมในเขตมลพิษเรียบร้อยนะครับเรามี การจัดทำแผนร่วมกับทางมาสถาบันสาธารณะของ มหาลัยเชียงใหม่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ร่วมกันจัดทำแผนห้าปีเลยนะครับเป็นปีเป็นแผนแรกที่ใช้แผนไม่ใช่แผนปีต่อปีนะครับเป็นแผนห้าปีที่วางกรอบยุทธศาสตร์ที่จะควบคุม
ค่ะ ค่ะ
ในเขตควบคุมมลพิษทั้งหมดพร้อมกับตัวชี้วัด ก็มีอยู่หกยุทธศาสตร์นะครับนั่นก็คือในเรื่องของไฟในป่านะครับไฟในพื้นที่ทำกินความมั่นคงของการใช้ที่ดินนะครับแล้วก็งบประมาณอะไรต่างๆรวมไปถึงแผน ปฏิบัติการฉุกเฉินเนี่ยนะครับในกรณีที่
ค่ะ
มีสถานการณ์ฉุกเฉินมีการตอบโต้สถานการณ์เราก็มีการ จัด ตั้งศูนย์บัญชาการขึ้นนะครับที่อบจ.เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะใช้ข้อมูลนะครับทางเทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรต่างๆที่จะมาช่วยนะครับในการจัดการควบคุมไฟนะครับหรือว่าควบคุมฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เราใช้ข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยานะครับการ สร้างความชุ่มชื้นนะครับการลดฝุ่นในแหล่งกำเนิดต่างๆนะครับในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ดำเนินการลดแหล่งกำเนิดโดยเฉพาะพื้นที่เกษตรนะครับก็สามารถไถกลบไปได้ สองแสน กว่าไร่เนี่ยนะครับก็สามารถลดการเกิดไฟเกิดฝุ่นแล้วก็พี่น้องประชาชนก็สามารถทำกินได้อย่างปกติเรามีการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ ใช้ไฟ อย่างสำคัญและมีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดนะครับ เรามีการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนที่สูงในการที่จะปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนการปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนี่ยให้เป็นระบบวนเกษตรหรือไม้ยืนต้นซึ่งทาง ตอนนี้ทางเราก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากภาคเอกชนนะครับในการที่จะเข้าไปสนับสนุนนะครับและก็ภาคพี่น้องประชาชนเองหมู่บ้านใดนะครับที่
ค่ะ
จะมีการรักษานะครับแล้วก็ไม่เกิดไฟขึ้นทางภาคเอกชนนะครับ จะให้เป็น รางวัลนะครับรางวัลหมู่บ้านละ ห้าหมื่น บาทเลยนะครับทางนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางภาค พี่น้องประชาชนเนี่ยถ้าได้รับข่าวสารนี้ท่านสามารถสมัครนะครับเข้ามาได้นะครับว่าในหมู่บ้านของท่านถ้าหากในฤดูกาลนี้ไม่มีไฟเกิดขึ้นในเขตหมู่บ้านเลยนะครับทางภาคเอกชนเขาจะมีเงินรางวัลให้เลยนะครับมีเงินรางวัลให้ท่านแต่ท่านต้องสมัครนะครับ เป็นหมู่บ้านปลอดการเผานี่ก็จะมีเงินรางวัลจากภาคเอกชนนี้ด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันทั้งภาครัฐและภาคเอกชนภาคประชาชนนะครับปีนี้เราต้อง ร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างเข้มข้นนะครับเพื่อที่จะหยุดยั้งแล้วก็ให้วิกฤตการณ์ฝุ่นเนี่ยหายและว่าไม่มีในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ต่อไปครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณนักๆหลายๆนะครับดูแลสุขภาพกันตัวนะครับเอาละครับอยู่ดีมีสุขกันทุกท่านลาไปก่อนป้าก่อนอากาศหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ